กาแฟสุขภาพนะครับ ของช่อง Riff X กระบอกเสียงประชาชนนะครับ กาแฟจากโรงงาน ของผมเองนะครับ ผมเป็นโรงงานผลิตและนำเข้านะครับ สารอาหารสารสกัดและอาหารเสริมต่างๆนะครับ มาตรฐาน GHP HACCP ฮาลาลนะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟสุขภาพนะครับ สุขภาพ เป็นกาแฟสุขภาพนะครับ สูตร นะครับ คุมหิวอิ่มนาน ขับถ่ายดีขี้คล่อง <laughs> กาแฟสูตรนี้ดียังไงครับ อย่างแรกคือราคาก่อนนะครับ ราคาเท่ากับ เมื่อวานผมถามน้องแซม น้องแซมบอกว่ากาแฟซองในร้านสะดวกซื้อถ้าซื้อพร้อมแก้วมันนะ13 บาทครับพี่ อ่ะผมมาดูกาแฟของผมนะ1ซองอย่างนี้นะครับ ใน1ห่อเนี่ยมี25ซองนะครับ ผมขายเป็นเซ็ต4ห่อ4ห่อ100ซองอย่างนี้นะครับ690 บาท ใน1ซองเนี่ยบรรจุ15 กรัมครับ มีกาแฟ 3.8 กรัมครับ กาแฟ 3.8 กรัมจุกๆเลย กินแล้วดีด กินแล้วตื่นนะครับ กาแฟตัวนี้คือหัวกาแฟไม่เปรี้ยวปลายนะครับ มีทั้งคั่วอ่อนคั่วเข้มอยู่ในตัวเดียวกัน นะครับ แล้วก็มีครีมเทียมมะพร้าว ถ้าเป็นกาแฟสุขภาพจะใช้ครีมเทียมธรรมดาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันตกค้างแล้วมันก่อโรคนะครับ โรคต่างๆที่มากับครีมเทียมเยอะแยะไปหมดนะครับ หลอดเลือดอุดตันในสมอง หลอดเลือดหัวใจอะไรโอ้เยอะแยะอะไรที่เกี่ยวกับหลอดเลือดนะครับ เพราะว่าครีมเทียมปกติที่เรากินเนี่ยมันก็คือน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี เอามา spray dry ให้เป็นผงนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้ครีมเทียมมะพร้าวก็คือเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมา spray dry ให้เป็นผง น้ำมะพร้าวดีอย่างไรครีมเทียมมะพร้าวมันก็ดีอย่างนั้นนะครับ มันเป็นกาแฟสุขภาพมันต้องใช้ครีมเทียมสุขภาพ นะครับ สูตรนี้คืออิ่มนาน อิ่มนานกินอิ่มนานขับถ่ายดีขี้คล่อง อิ่มยังไงครับ มีสารสกัดจากส้มแขกนะครับ สารสกัดจากส้มแขกเนี่ยมันช่วยให้เรานะครับเขาเรียกว่ามันสร้างสมดุลลำไส้ครับ ตัวส้มแขกเนี่ยสารสกัดนอกจากคือเราเคยได้ยินคำว่าสารสกัดส้มแขกเนี่ยเรามักจะนึกไปถึงการที่มันทำให้เรากระตุ้นการขับถ่าย แต่จริงๆแล้วสารสกัดจากส้มแขกเนี่ยมันช่วยนะครับ ช่วยส่งสัญญาณไปถึงคือตัวสารอาหารของมันน่ะมันช่วยสัญญาณส่งสัญญาณไปที่สมองนะครับ ให้รู้ว่าเราอิ่มแล้วเขาเรียกว่ามันช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่ม นะครับ สารสกัดจากส้มแขกนอกจากจะบำรุงลำไส้แล้วนะครับ ยังช่วยนะครับทำให้เรารู้สึกอิ่มพูดง่ายๆ แบบภาษาชาวบ้าน นะครับ มีสารสกัดจากถั่วขาว นะครับ ช่วยดูดซับแป้งและน้ำตาลนะครับ กินแล้วคุณเขาเรียกว่า คนที่ชอบกินแป้งเยอะๆแล้วอ้วนจากแป้งเนี่ยนะครับ กินกาแฟตัวนี้นะครับ มันจะไปช่วยดูดซับแป้งและน้ำตาล นะครับ มี L-Carnitine นะครับ ช่วยเร่งการเผาผลาญ นะครับ แล้วก็เบาหวานความดันทานได้นะครับ เพราะมีสารให้ความหวาน ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็คือซูคราโรสนั่นเองนะครับ สรุปว่ากาแฟตัวนี้ก็คือคุณกินแล้วนะ ดีดไปทั้งวันเลย คือมันเข้มข้นมากนะครับ ตัวเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็นกาแฟแท้ๆคือตอนเนี้ยที่เราเห็นผมจะให้ความรู้คุณนะ คือในท้องตลาดเนี่ยผมเนี่ยในฐานะที่เป็นโรงงานผลิตนะครับ ผลิตกาแฟมาให้หลายๆเจ้า นะครับ เราก็จะเห็นนะครับกาแฟนะครับที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยนะครับ มันจะมีกาแฟประเภทแบบเขาเรียกกาแฟเทียม กาแฟปรุงแต่ง คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ก็คือนะครับบรรจุลงซองแบบนี้แหละ แต่ว่ามันใช้วิธีการปรุงแต่งรสแต่งสีกาแฟ แต่งกลิ่นกาแฟ แต่งขมกาแฟ ก็คือกาแฟสังเคราะห์นั่นเอง คือกินแล้วให้รสชาติรู้สึกเหมือนกินกาแฟ แต่ว่ากินแล้วไม่ตื่น นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะบอกว่าชงน้ำเย็นได้ แล้วก็ คือต้องกินสัก 2-3 ซองอ่ะ ถึงจะตื่นนะครับ ตัวนี้เราเป็นกาแฟแท้ๆราคาโรงงาน ราคาถูกกับกาแฟในเซเว่นแต่เป็นกาแฟสุขภาพ ผมตั้งใจทำราคานี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านกินได้ทุกวัน เพราะกาแฟมันเป็นอะไรที่ต้องกินทุกวัน คือมันเป็นสินค้าที่ถูกที่สุดในช่องของผมแล้ว คราวนี้คุณมาดูนะ เนี่ยตัวเนื้อกาแฟคุณเห็นไหม เนี่ย พอมันลงไปปุ๊บนะครับ มันจะเป็นสีดำ มันจะเป็นสีกาแฟทันที เห็นไหม เป็นสีกาแฟทันทีนะครับ ถ้าเป็นกาแฟปรุงแต่งนะครับ เวลาคุณเทลงไปปุ๊บอะคุณคนๆปั๊บตรงนี้มันจะเป็นเม็ดสีสีน้ำเงิน มันจะเป็นเม็ดสีครับ สีออกน้ำเงินน้ำเงิน นั่นคือกาแฟปรุงแต่งสี ปรุงแต่งกลิ่น และก็ปรุงแต่งรสขม เวลาคุณเทลงไปปุ๊บมันจะเป็นเม็ดสีขาวๆหมดเลย มันแทบจะไม่มีเม็ดสีดำๆให้คุณเห็นเลย เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เนื้อกาแฟเลย มันจะใส่ประมาณ 0.3 กรัมแค่นั้นแต่อันเนี้ยผมใส่ 3.8 กรัมนะครับ กินแล้วอิ่ม ไฟเบอร์ ตัวนี้มีใส่ไฟเบอร์ด้วยผมลืมบอกไป ไฟเบอร์ทำให้คุณนะครับ ขับถ่ายดีขี้คล่อง นะครับ กินแล้วอิ่มแล้วยังขับถ่ายดี แล้วยังช่วยดูดซับแป้งน้ำตาลอีกนะครับ แล้วก็บำรุงสุขภาพด้วยครีมเทียมมะพร้าวนะครับ ครีมเทียมมะพร้าวก็เหมือนคุณกินน้ำมันมะพร้าวนั่นแหละนะครับ มันมีประโยชน์ค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างเขาเรียกประโยชน์ของมันสูงอ่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างสูงสูงเลยแหละนะ ผมก็พูดตามธรรมชาตินะ ให้คุณเข้าใจกันง่ายๆ คุณกินแก้วนี้แก้วเดียวคุณอิ่มเลย บางคนบอกกินตอนเช้า3 โมงยังไม่หิวเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นกาแฟที่ผมบอกว่าเป็นกาแฟสูตรสำเร็จของโรงงานผมนะครับ หลายๆแบรนด์ทำออกไป ส่วนใหญ่ลูกค้าทำไปขายกันซองละประมาณ30 บาท 40 บาท ส่วนลูกค้าผมนะ ลูกค้าผมที่ทำเนี่ย ใส่กล่องบรรจุสวยๆนะ10 ซอง390ถ้าเป็นพวกดาราก็แพงกว่านั้นอีกนะครับ คราวนี้เนี่ยผมขาย FC ผมเนี่ย ผมขายทุกท่านที่เป็น FC ผมและติดตามผมอยู่เนี่ย ผมขายตกซองละ 69 บาท ก็คือ100 ซองนะครับ4ห่อ690 บาท นะครับ สนใจกดที่ตะกร้า เอ้ยไม่ใช่ สนใจไม่ใช่ TikTok อันนี้ Facebook สนใจก็นะครับ พิมพ์ว่าสนใจหรือใจร้อนก็ทัก inbox ได้เลย นะครับ หรือคุณจะ add ไลน์นะครับ add ไลน์ @LINE Official ของทางโรงงานของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานผมตอบและให้รายละเอียดได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ กาแฟนะครับ สุขภาพ Natural X Coffee ครับผม